ทะเลสีคราม หาดทรายสีขาว
เมฆที่ลอยบนฟ้า
ว้าว
นี่แหละทะเลโอกินาวาที่ฝันใฝ่
ว้าว
เย้ ว้าว
แล้ว
เข้าเลย
きらめくよ歌声はエンドレス。あなただけに捧ぐ永遠の誓い。揺らめくシルエット同じように見えるかな。あなたと輝こう。インストールドリーム。時計の針にぶら下がり、そっと時を進めよう。あなたが悲しい時はこの小さな腕思い切り広げ包むよ。羽ばたけ歌声はエンダレス。あなたの姿浮かべたならプログラムされてないこの胸のざわめきを一緒に飛び立とう。インストールドリーム。
ตอนเกราะชุดว่ายน้ำริมหาด เอ้ย เย็นจังเลย
มันจี๊ดขึ้นสมองเลยล่ะค่ะ
นี่ เข้าใจละนี่สินะอากาศจี๊ดที่เขาลือกันนะ
อ๋อ มีอะไรเหรอคะ
ดูนี่สิคะ ได้รางวัลด้วยล่ะค่ะ
ว้าว
สวยจังเลย
เหมือนภาพมายาเลยนะเนี่ย เหมือนเราเป็นปลายังไงอย่างนั้นเลยอะ เออ
ทากทะเลจ้า
เย้ อย่านะ ขยะแขยงที่สุดเลย
ชิ ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยค่ะ
แล้วนี่มันกรอบแบบไหนล่ะฮะ
เหมาะดีออกนะคะ
แล้วจะหัวเราะทำไมเนี่ย
ไร้สาระไร้สาระเกินไปแล้ว
เหรอเป็นอะไรเหรอคะ
ฉันขอไปหาความสนุกในแบบของฉันดีกว่า
ใส่กรอบชุดว่ายน้ำโรงเรียนและปิดตาแบบนั้นก็จะเล่นอะไรไม่ทราบ
ถ้าพูดถึงการเล่นริมหาดในหน้าร้อนแล้วก็ต้องเป็นสิ่งนี้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนี้นะไม่ใช่แตงโมมาอยู่ทางขวาขวาเยอะๆเลย หอ
อร่อยจังเลย
เดี๋ยวเล่นอะไรต่อกันดีล่ะคะ
แต่กรอบชุดว่ายน้ำโรงเรียนนั่นมาโอกินาวาทั้งทีไม่ธรรมดาไปหน่อยเหรอไม่มีชุดอื่นที่น่ารักกว่านี้แล้วหรือยังไง
ไม่จำเป็นต้องน่ารักนี่ ถ้าคิดในแง่ของแรงขับเคลื่อนแล้วนี่แหละดีที่สุด
แรงขับเคลื่อนเหรอ งั้นจะลองดูไหมล่ะ
น่าสนุกนี่ฉันขอรับคำท้า
ถ้างั้นแล้วก็จะเอาแล้วนะ นี่
หอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณปู เอ๊ะ ไม่นะ จะเข้าไปในรูน็อตแล้ว อย่า
ฮะ
เพราะแบบนั้นไงล่ะ กรอบแบบบิกินี่ถึงใช้ไม่ได้ พลังป้องกันก็ต่ำ
อืม
Master คะ
ทุกคนใส่กรอบชุดว่ายน้ำทำไมกันเหรอเนี่ย
เออก็ซ้อมเผื่อไว้ตอนไปเที่ยวที่โอกินาวาตั้งแต่พรุ่งนี้นะ
<laughs> ซ้อมไว้ก็ดีอยู่นะ แต่อย่าลืมเก็บของกันด้วยล่ะ พรุ่งนี้เราต้องไปกันแต่เช้านะ
ค่ะ Master แต่ว่าเลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ ว่าจะเอาอะไรไปบ้าง Master น่ะ คิดว่ากรอบชุดว่ายน้ำแบบไหนดีกว่าคะ
อืม ถ้าเป็นแอร์แล้วก็แบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะ จริงสิถ้าเจ้านั่นไว้แต่เนิ่นๆดีกว่า โลชั่นกันน้ำป้องกันรังสี UV ได้ด้วยเหมือนกันนะ
รบกวนด้วยนะคะ Master
เอานอนลงก่อนสิ ถ้าเป็นกรอบชุดว่ายน้ำนี่ จุดที่เผยส่วนผิวค่อนข้างเยอะอยู่ คงต้องใช้โลชั่นเยอะทีเดียว
มาสเตอร์เราด้วยสิเราด้วย
<laughs> รอก่อนนะ ตามคิวตามคิว
ถ้าอย่างนั้นต่อไปก็ฉันสินะคะ
คิดโกนี่เลยแน่ต้องเราก่อนสิ
<laughs>
ไปก่อนนะคะ Master พวกเราขอตัวก่อนละค่ะ
เราจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋ากันยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวฉันขอทำการบ้านปิดเทอมให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยนอนแล้วกันนะ
ระวังอย่าให้ดึกเกินไปนะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ Master
เออราตรีสวัสดิ์
รู้สึกตื่นเต้นแปลกๆ จนเข้า sleep mode ไม่ได้เลยล่ะ
หวังว่าคงไม่ลืมอะไรหรอกนะ
ฮะ
มีอะไรเหรอแอน
ขอชมวิววันที่2น่ะแทนที่จะไปดูสวนน้ำเราไปดูปราสาทชูริดีกว่ามั้ง
เรื่องนั้นคงต้องลองถาม master ดูแล้วนะ
เอาไว้ให้ถึงโอกินาวาก่อนก็ได้มั้งที่สำคัญกว่านั้นน่ะรีบๆนอนเถอะเดี๋ยวอะไรเลยเนี่ย
อ่ะนั่นเป็นอุปกรณ์ไทยนางเงือกที่ยืมมาจากท่านพี่เอียนะคะ
ใหญ่เกินไปปะว่าก็ว่าเธอพวกเราตกลงกันไว้ว่าสัมภาระของแต่ละคนห้ามเกิน5 กรัมไม่ใช่เหรอฮะ
แต่ไอเนสเองก็เถอะ หยดลงมาแล้วนะคะจะเอาเจลลี่ไปทำไมเยอะแยะแบบนี้กันล่ะคะ
เอ๊ะแต่เจลลี่เชื้อเพลิงน่ะเป็นของว่างนะไม่ใช่สิไม่คำนวณน้ำหนักไม่ใช่หรือไงอะ
ไม่เห็นจะรู้เรื่องนั้นเลยค่ะ ไม่งั้นฉันคงเอาสัมภาระไปอีกแหละ
แล้วกะจะขนอะไรไปอีกล่ะ
แบบว่า
ไม่อะเราไม่พาแกไปด้วยหรอก
ฮะ เกราะชุดว่ายน้ำน่ะยังไงแบบบิกินี่น่าจะเหมาะกว่านะคะ
ฉันนอนละ
งั้นพวกเราก็รีบนอนดีกว่าเนอะวันพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา ก็คงถึงโอกินาวาแล้ว
มีอะไรอีกล่ะเลนเนี่ย
ยังไงก็ของฝากน่ะต้องเป็นซาต้าอันดากี้สินะคะหรือจะเป็นจินสึโคดี
ก็บอกแล้วไงว่าเรื่องแบบนั้นน่ะไว้ว่ากันตอนไปถึงนู่นก็ได้
สวยแล้วนอนเพลินซะได้อ่ะ กระเป๋าตังค์ผ้าเช็ดหน้าทิชชู่แบบพก พาสปอร์ตล่ะเอ้ยต้องเร็วแล้วต้องเร็วแล้วโอ้ย สวยจังเลย เฮ้ย ถึงแล้วนะทุกคน เอารีบๆออกมาได้แล้วนะ ยุ่งละเซอย่าผิดละเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าพวกเรา
จะโดนทิ้งไว้ซะแล้ว
ขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่ต้องขอโทษขอโพยขนาดนั้นก็ได้ค่ะมาสเตอร์น่ะเมื่อคืนก็อ่านหนังสือเรียนจนดึกดื่นมันสุดวิสัยนี่คะค่ะ ค่ะ เอ๊ะ งั้นเหรอคะก็แปลว่าจะไม่ได้เจอมาสเตอร์3 วันเลยสิคะเนี่ย
ต้องพลัดพรากจากมาสเตอร์ตั้ง3 วันนะ
อุตส่าห์รอคอยที่จะได้เที่ยวโอกินาวากับมาสเตอร์แท้ๆเลย
ทำไงดีอะ
จะทำไงได้ล่ะลำพังแค่พวกเราน่ะขึ้นเครื่องบินไม่ได้หรอก
เอ้ย
จะยอมแพ้ไม่ได้นะคะ
เอ๊ะ
แต่ว่า
ไม่ได้หมายความว่าต้องตามไปถึงอีกซีกโลกนึงนี่คะแต่ว่าก็ต้องทำอะไรบ้างล่ะค่ะพวกเราไปด้วยกันเถอะ สู่โอกินาวา
เอ้ย จริงอย่างที่แอนว่า
ตกลงค่ะ
ก็นะถ้าอยู่ที่นี่เฉยๆก็มีแต่จะทำให้ร่างกายย่อหย่อน
พวกเราไปทำให้มาสเตอร์ตกใจกันดีกว่านะคะ
ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้ว
เท่าที่สังเกตจากภูเขาฟูจิแล้ว
ปลายทางยังอีกยาวไกล
นี่อย่าบอกนะว่าตั้งใจจะบินไปให้ถึงโอกินาวาทั้งอย่างเนี้ย
ไม่ต้องห่วงละค่ะ ถ้าเราตรวจสอบเส้นทางเดินรถสักหน่อย ขึ้นรถทัวร์คันนั้นเถอะค่ะ
สบายดีจังเลย
แล้วคันนี้จะไปไหนเหรอคะ
ก็คงไม่ได้ไปถึงโอกินาวาหรอกเนอะ
ต่อไปเราจะขึ้นรถไฟกันค่ะ
มาแล้ว
เอ๊ะ
รถไฟขนพัสดุ
ไปกันเถอะค่ะ เดินทางด้วยรถไฟก็ไม่เลวนะคะ
สั่นแบบนี้ก็สบายดีเนอะแต่ชวนให้ง่วงยังไงก็ไม่รู้
ถ้างั้นพวกเรามาทานข้าวกล่องกันเถอะค่ะ ก็เดิน
เชื้อเพลิงรถเข้าอบหม้อดินเหรอ
ถ้าหนังท้องตึงแล้วก็หนังตาคงหย่อนตามแน่เลย
งั้นแปลว่าไอเนสไม่เอาเหรอคะ
เอ๊ะทัสซี่ทัสซี่
ทานคนละคำตามลำดับนะคะ
ลืมเอาน้ำชามาซะได้
เอ๊ะเรื่องแบบนั้นน่ะช่างเถอะเร็วเข้าเร็วเข้า
ของฉันมีรสข้าวอบปลาหมึกด้วยล่ะค่ะ
ฮะ ฮะ สัมภาระ ฮะ ทำไงดีอะ
เอ้ยคงต้องตัดใจแล้วล่ะ
พลาดด้วยล่ะค่ะที่เผลอหลับไปอ่ะ
แต่ว่าถ้าไม่มีมันแล้วก็
ข้างในนั้นมีอะไรเหรอ
แบตเตอรี่แพ็คสำรองของทุกคนด้วยนะคะ
เอ๊ะ
ถ้างั้นก็แปลว่า
หากพวกเราไม่แวะชาร์จแบตกลางทางก็คงมีพลังงานไม่พอไปถึงโอกินาวาเหรอ
ยังไงก็ย้อนไปตั้งหลักก่อน ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆ ต้องมีร้านขายชินกิแน่
เฮ้ย จะคอแห้งแล้วสิเนี่ย
นี่ค่ะ
สภาพแบบนี้ยังจะให้กินข้าวอบหม้อดินอีกเหรอ
ถ้ามีปัญหาก็ไม่ต้องดื่ม ไหน
แต่ยังไงก็เถอะเราเดินกันมาไกลแล้วแท้ๆแต่ไม่มีรถไฟผ่านมาสักคันเลยนะคะ
จะว่าไปเราก็เดินผ่านจุดสับรางมาหลายที่เหมือนกันนะ
เราคงไม่ได้เดินเข้ามาในเส้นที่ไม่ได้ใช้หรอกนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ
สถานีร้าง เราเดินวกมาผิดทางจริงๆด้วยอะ
นี่เรามากันถึงไหนแล้ว แผนที่ล่ะ
ไม่ไหวอะค่ะ ไม่มีสัญญาณเลยต่อเน็ตก็ไม่ได้ด้วย
ช่วยไม่ได้ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องบินด้วยกำลังตัวเอง
อย่าดีกว่า โหมดบินน่ะใช้พลังงานมากเกินไป การจะบินทั้งๆที่ไม่รู้พิกัดน่ะ
มีอะไรเหรอคะ
มีบางอย่างอยู่แถวนี้
มนุษย์เหรอ
ไม่ใช่
สัตว์ตามธรรมชาติหรืออะไรเหรอ
อ๋อ
ถ้าตอนนี้จะสู้ในสภาพพร้อมรบ พยายามเลี่ยงดีกว่า
นั่นสินะคะ มันใช้พลังงานเยอะกว่าหลบซ่อนเฉยๆซะอีกนะ
เอ้ย
ยังไงก็เถอะการเดินทางตอนมืดมันอันตราย คืนนี้เราพักที่นี่ก่อนดีกว่า ให้จับเป็นคู่สองคนคอยทำหน้าที่เวรยาม
กลางป่ากลางเขาแบบนี้ถ้าพลังงานหมดจนขยับไม่ได้แล้วก็ คงไม่มีใครมาช่วยเราแน่เลย แม้แต่มาสเตอร์ก็คงไม่ได้เจอกันอีก มาสเตอร์คะ ป่านนี้กำลังทำอะไรอยู่นะ
คงจะนอนหลับไปแล้วล่ะ
เป็นความผิดของฉันแท้ๆเลยเรื่องเลยเป็นแบบเนี้ย
ที่จริงก็ไม่ใช่ความผิดแอนคนเดียวสักหน่อย
แต่ว่าคนที่ชวนให้ไปด้วยกันคนแรกคือฉันนี่นา
ต่อให้แอนไม่เอ่ยปากชวนต้องมีใครสักคนพูดแบบนี้แน่ แล้วอีกอย่าง
ฮะ
ฉันเองก็เพิ่งมีโอกาสได้เห็นทะเลจริงๆครั้งแรกเลยอยากไปดูสักครั้งเหมือนกัน
สตราฟ
เอ้า ฉันเองเผลอคิดแบบนั้นพักนี้รู้สึกว่าไม่เอาไหน แต่ก็ยังพอมีดีบ้างที่การเอาตัวรอดสภาพตอนนี้มันไม่เท่าไหร่หรอก
ขอบคุณนะสตราฟ ฮะ
ฮะมีบางอย่างจริงๆด้วย
สตราฟ ฉันจะสู้ด้วยคนค่ะ ฮะ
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 พวกเธอน่ะที่ขึ้นเขามาในสภาพตัวเปล่านั้น มันจะไม่ระวังเกินไปแล้วนะ เพราะเป็นไฟที่ปั่นเองเลยใช้เวลาเยอะหน่อย แต่พอเช้าปุ๊บทุกคนก็จะชาร์จเสร็จแล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ได้คุณช่วยเอาไว้แท้ๆ
ว่าแต่ว่ากลางป่ากลางเขาแบบเนี้ยทำไมกางเต็นท์อยู่คนเดียวล่ะคะ
ไม่มี master หรอกเหรอคะ
master ของฉันอยู่กองกำลังป้องกันตัวเองน่ะ นั่นไง ฐานทัพอยู่ตรงนั้นล่ะ ภารกิจของฉันก็คือปกป้องภูเขานี้ เพราะอย่างนั้นระหว่างที่ master ติดภารกิจ ฉันก็เลยมาอยู่ที่นี่คนเดียวยังไงล่ะ ทิศใต้ต้องไปทางนั้นล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ขอบคุณนะ ถ้าหากพบกันคราวหน้าอยากลองดูกันสักตั้งจริงๆ
อืม และฉันจะรอนะ เพราะอยากจะลองสู้กับรุ่นสตาฟมานานแล้วล่ะ
พวกเราเนี่ยต้องให้คุณดูแลจนได้ ต้องรบกวนแม้กระทั่งแบตเตอรี่สำรอง
นิดนิดหน่อยหน่อยๆเอง ถ้าหากลำบากเมื่อไหร่ก็ต้องช่วยๆกันอยู่แล้ว
แต่วันนี้เราจะไปถึงโอกินาวาหรือเปล่านะ
น่าจะพอไหวแล้วค่ะ เชื่อสิ
ถ้าหากได้พบ master อย่างปลอดภัยก็คงจะดีนะ
<laughs> ค่ะ
向こう岸へと渡ってみようよ。私には足が届かない場所だけど、君と一緒なら冒険したくなる。サザンクロス浮かぶ空の下。忘れないよこの心躍る瞬間、どこまでも広がる明日の先へ歩き出そうよ。さあ君と未来へ遠くまで行けそうだよ。迷い道でももう逃げないから、時の彼方で手をつなごう。橋を架けるよさあ君と未来へ何があって
มาสเตอร์
อ๋อ
ものを教えて
อ๋อ
くれた君がいる
มาสเตอร์
道の途中
อ๋อ
空見上げて私たちの未来へと。
มาสเตอร์ เรามาแล้วค่ะ
ลำบากแทบแย่เลยรู้ไหม
แต่ว่าสนุกมากเลยล่ะค่ะ
ทุกคน ขอโทษนะ
<laughs>
君の瞳に映った僕は少し間抜けな顔してる。風より優しく雲よりまっすぐ君を守りたくて迷い込んだ森の中で輝く四つ葉のクローバー見つけたみたいに太陽が知らせてる。二つの星が織りなすこの奇跡、傷ついても10年先も君といれる、そんな未来に向かって僕らは歩いてく。見逃さないで太陽のサイン。
โอกินาวาเนี่ยสนุกจังเลยเนาะ
อยากดูการต่อสู้ระหว่างงูฮาบุกับแมงกุสชะมัด
ซื้อของฝากมาตั้งเยอะแน่แถมถ่ายรูปมาเยอะแยะเลยด้วย
ขากลับก็นั่งเครื่องบินแค่อึดใจเดียวเอง
ตอนต่อไปของบูโซชินกิ Attention please ปลายทางของเที่ยวบินนี้คือขุมนรก
เย้เดี๋ยวนะรักเหรอ
ดูเหมือนเที่ยวบินที่พวกเรานั่งกลับ จะโดนผู้ก่อการร้ายวางระเบิดนะคะ
เดี๋ยวนะจะไหวจริงเหรอเรื่องราวหนักๆแบบนี้ที่ผ่านมาแค่สู้กับปลาหมึกแล้วก็แข่งรถรอบสวนสาธารณะเองนะ
ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องมาสเตอร์ล่ะค่ะ